เรียนท่านคณะกรรมการกับผมนายภาคภูมิมาจันทร์
และกับผมนายณัฐทินนท์ สับสน
ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ที่วิทยาลัยเทคโนโลยีไชยพันธ์พงษ์ ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงชั้นปีที่ 2 สาขาเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ ขออนุญาตนำเสนอโครงการชื่อชุดสาธิตบ้านสมาร์ทโฮม My name is ภาคภูมิมาจันทร์
And ณัฐทินนท์ สับสน
I studying at Chaipanpong College Technology of Computer Technology Higher Vocational Certificate 2. Today I will present a project Smart Home Demonstration Kit โดยจัดอยู่ในโครงการประเภทที่ 6 สิ่งประดิษฐ์ด้านนวัตกรรม ซอฟต์แวร์ และระบบสมองกลฝังตัว ก่อนอื่นพวกเราขออธิบายในส่วนของความเป็นมาและความสำคัญนะครับ พวกเราต้องการนำเอาอุปกรณ์กระจายสัญญาณไวเลสที่มีการใช้งานในปัจจุบันนำมาใช้ร่วมกับอุปกรณ์ควบคุม เพื่อทำการสั่งการทำงานของเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้าน ให้มีความสะดวกสบาย ทั้งนี้โครงการนี้เกิดขึ้นเพราะพวกเราเล็งเห็นถึงศักยภาพทางด้านเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ และเพื่อใช้เป็นสื่อการเรียนการสอน จึงเกิดเป็นโครงการนี้ขึ้นมา
ต่อไปเป็นวัตถุประสงค์ของโครงการนะครับ ก็คือจะเป็นสื่อในการเรียนการสอนให้แก่รุ่นน้องนะครับ งบประมาณนะครับก็คือ 1,624 บาท
ลำดับต่อไปขออธิบายในส่วนของชิ้นงานและอุปกรณ์ต่างๆนะครับ โดยโครงการนี้ใช้บอร์ดในการเขียนโปรแกรมควบคุมการทำงานมีอยู่ด้วยกัน 3 แบบนะครับ แบบที่ 1 คือบอร์ด Arduino Uno R3 ใช้ในการควบคุมการทำงานของเซ็นเซอร์ตรวจจับแก๊สควัน แบบที่ 2 คือบอร์ด ESP8266 ใช้ในการควบคุมการเปิดปิดไฟภายในบ้าน การกดสวิตช์กดออด และการแจ้งเตือนจดหมายเข้าในตู้ แล้วส่งผลไปทางแอปพลิเคชัน LINE แบบที่ 3 คือบอร์ด ESP826 เวอร์ชันที่ 2 ใช้ในการควบคุมการแสดงค่าของอุณหภูมิผ่านจอ LCD โดยบอร์ด ESP8266 ทั้ง 2 เวอร์ชันนี้ จะเป็นอุปกรณ์ที่เชื่อมต่อกับ Wi-Fi หรือควบคุมแบบออนไลน์ ลำดับต่อไปขออนุญาต อธิบายในส่วนของโมเดลบ้านนะครับ กลุ่มของพวกเราได้ใช้โมเดลบ้าน มาแสดงเป็นตัวอย่างในการควบคุมการเปิดและปิดไฟ ภายในบ้าน โดยผ่านแอปพลิเคชันในมือถือ โดยเมื่อเราลืมปิดไฟหรือต้องการที่จะเปิดไฟก่อนถึงตัวบ้าน ก็สามารถควบคุมผ่านมือถือได้ในระยะไกลครับผม ตัวต่อไปคือโมดูลเซนเซอร์ MQ2 เป็นเซนเซอร์ที่มีคุณสมบัติในการตรวจจับแก๊สควัน ซึ่งเราอาจนำไปติดตั้งในห้องครัวหรือบริเวณที่มีเตาแก๊ส เพราะว่าเมื่อมีแก๊สรั่ว เซนเซอร์จะทำงานและแจ้งผลแจ้งเตือนไปยังหลอด LED และยังสามารถส่งผลไป ที่การแจ้งเตือนทางแอปพลิเคชัน LINE เพื่อแจ้งเตือนให้คนในบ้านทราบได้
โมดูลเซ็นเซอร์ตรวจจับวัตถุด้วยอินฟราเรด ตัวนี้จะมีตัวรับส่งอินฟราเรดในตัว หลักการทำงานของเซ็นเซอร์คือ เซ็นเซอร์จะส่งสัญญาณอินฟราเรดออกไป เมื่อมีวัตถุมาบังสัญญาณอินฟราเรดจะถูกสะท้อนกลับไปยังตัวรับสัญญาณอินฟราเรดของเซ็นเซอร์ แสดงว่ามีวัตถุอยู่ตรงหน้า คุณสมบัติส่วนนี้กลุ่มกับผมได้นำไปจำลองในการ ทำเป็นตู้จดหมายครับ Button switch เป็นสวิตช์กดติดปล่อยดับ กลุ่มกับผมได้ประยุกต์ใช้เป็นสวิตช์กดออดหน้าบ้าน คือเมื่อมีการกดสวิตช์สัญญาณที่เกิดจากการกดจะส่งไปที่ ESP8266 ซึ่งพวกเราได้เขียนเพื่อให้ส่งการแจ้งเตือนไปทางแอปพลิเคชัน LINE เพื่อแจ้งเตือนให้คนในบ้านทราบว่าตอนนี้มีคนกดสวิตช์ออดที่หน้าบ้าน โมดูลเซ็นเซอร์ DHT11 สำหรับวัดอุณหภูมิและความชื้นในอากาศ สามารถใช้งานร่วมกับ ESP8266 ใช้งานร่วมกับหน้าจอแสดงผล LCD เซ็นเซอร์ตัวนี้เราอาจนำไปติดตั้งในบริเวณบ้าน เพื่อแสดงค่าของอุณหภูมิห้อง แล้วแสดงผลทางจอ LCD ในส่วนนี้หากต่อยอด ในการดำเนินโครงการต่อ เราอาจจะใช้ค่าของอุณหภูมิดังกล่าวไปเปิดปิดอุปกรณ์พัดลม โดยใช้ค่าของอุณหภูมิมาเป็นสวิตช์ในการเปิดปิด
โดยสรุปแล้วโครงการชุดสาธิตบ้านสมาร์ทโฮมนั้น มีไว้เพื่อเป็นสื่อการเรียนการสอนให้แก่รุ่นน้อง แต่ก็สามารถนำไปพัฒนาต่อในชีวิตประจำวันได้ครับ กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ